ดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ห้ามาเอาสิ้น เหตุบุญห่อข้าวสากบาทนี่รอบสุดท้าย ท้ายสุดเลยได้บาทนี่
อ่านมึงดู
เอาเบิ่งไพ่เอากระไพ ฟังเสียงอ่านบาทนี่ พูดใหญ่อยู่เนาะ
โอ้
มันช่วยแล้วขึ้นเอ้ยยิ้มแล้วเนาะโอ้เอ้ยยิ้มไม่สิอยู่ข้างเขาปะปิง
พูดเอาไปใส่พุ่น
นางยิ้มยังก็เอาบ่
เต็ม อะไรฮะ ดูหน่อยมันเหี่ย ใส่ตัวมันบ่มีเต็มน่ะ เอ้ย
เธอเอากระไพเฮ้ย
ไปใส่พูด
เจออน
เอาไปใส่รถนี่
จับและมือนะ
อันนี้ใส่ประวันนี้
เอาผู้เดียวพันหนึ่งนะ
สี่คนเท่านี่
นะ ไป
สี่คนเนาะสี่แล้ววะ
พี่อายเอากระไพจะ
สะดวก
สองร้อยห้าสิบก็พอดีกินแหละ
ตาดวง
กินหลาย
เนาะ เอ้ยยิ้มนี่เอ้ยยิ้มนี่ครับอัน
บ่พ้องอันนี้ชายๆอันนี้
เออบ่าวพร้อมกับกับ ไอ้นี่นี่
พอหนู อ้าวพอหนูเอากระเป๋าพองเหมาะเนี่ยนะ
บ่เฮาจดไว้นี่เดี๋ยวมันสิครบก็สิดอกพอเฮาจดซื่อๆคนบ่ซื่อซื่อจดซื่อเอากันนะ
เอามาเอากับ
เออ
แต่พอได้ไปมาอยู่กับเฮาพี่อาจดนะ
เออจด
ไปก็ได้
ว่ามันเพราะว่า
เอากับเจ้าก็ได้นี่เออเฮาจดใช้นี่
เออ จดกับย้อนออก
มึงบ่ย่างนะชับคน
มาซับคนซื่อ
เออมันชอบคนบ่ถือนี่นะเดี๋ยวนี้มันงง
งงจดไว้นะหนึ่งเวงนะหนึ่งบ่
เออ
ที่แรกเลยอันนี้พอ
เอาเจ้ากับบ่าวพร้อมก็ได้
ๆอืม
เขายิ้มเด้ค่ะ
เขานี่ไม่ใช่อยู่ผมก็ปิงสิกับน้อง ป่าพระเจ้าก็เลยโทรศัพท์เลยว่าจะยิ้มกับ น้องแกนะ มันอยู่กับกับปิง
เดี๋ยวเมื่อแบ่ง
ใช้ได้บาทนี่นะ
ไอ้ตุ้งเนี่ยบ่
ใช้ได้ตัวหนึ่ง ตัวพันหนึ่งตัวหนึ่งอยู่นี่
หมอ มาแน่กับปันกับผู้สองร้อย
พูดละพัน
ใช้ได้พูดหนึ่ง
มันหกพูดอะไร
กระโจกหกพูดนี่ใช้ได้
เอาเมียไหนได้มันบ่เข้ามาครับมันจะไล่มันก็เข้ามาแล้วว่าโทรถามมันนะแม่ มันจะเอาบ่
จะพูดฉะนั้นนี่ก็หนึ่งสอง
แกอยู่นี่
สามสี่ ห้า
เอวนี่เท้าดวงนี่
เอาบ่ได้
เด็กเขาจะปั่นกันเลยได้พูดที่หกน้ำเขาบ่อลานเขาลุงเงิน
เอาบ่ได้สอนน้ำไผดอกเฮาเนาะ
มันก็หกพัน
อยู่นี่สองพันเลยนี่
อยู่ผู้สองพัน เออมันก็สิซื้อสองพัน
เออ
มันก็ทึกเลยเอาหรอฮะ
บ่สองเสร็จแล้ว
ย่อมจะเลยมือฉันลงเลย
ก็เลยซองพูด
พอดีนะแต่เฮาพอดี
มาเห็ดอยู่เฮือนน้ำพี่พี่น้องเอ้ย
ผู้ชาวดวงพันหนึ่ง
ถามเบิ่งครับมันบอกเอาละกะปั้น
แม่แม่ก็จะดีหน่อย
ละ
ถึงแล้ว
ชาวยิ้มบ่พองชาวชาย
เขามันหกละถึงนะมันหก
มาเห็ดอยู่เฮือนน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันถืออยู่นี่
ถามเบิ่ง
มันหกละถึงก็นะไป
ก็สองเลยเด้นี่
คันว่ามันเอาละกะมันเข้ามาเอา
ปะปิงกับไผ
เจ้า
ปะปิงกับเจ้า
เจ้านี่
ชาวดวง
ดุง
เห็ดแล้วแต่เช้าอลีน้องงวดนี่เนาะ
ตัวนั้นเด้
เอาอัน
ก่อนนะจุดสวย
บ่พอง
จนบ่ายสามบ่ายสี่ยังได้กิน
ชาวยิ้ม
ตอนนี้
ชาวชาย
นี่หา
เอออยู่หัน
ชาวยิ้มน่ะห้าร้อย พองกับชายคนละสองร้อยห้าสิบ
นี่สิบบาทใช่ไหม
พันหนึ่ง
อืมอืมอืมไปเลย
ว่ากับปาด
มันถือเพราะแห้งเลยนะ
คือกันแหละเจ้ากับปะปิง
อืม
แม่นแล้ววะ
เอาไปเอาไป
เออ
ถือถือ
เอาไป
ครบแล้ว
เอาออก เอาออกเอาออกที่
ไปถึงแล้ว
ที่ปันพูด
เจออนเมา
จนชาวบ้านบ่ได้พี่น้อง
สิหิวจนสิ
พันหนึ่งเจ็ดสิเมื่อบ่ได้
หิวเมื่อบ่ได้พันบาท เอา
โทรเอาชุ่มแน่ๆ
เงินให้
ที่มาจ่ายเงินให้นะ
หัวใจเงินหายนะ
เออ มือน่ะคือ
บ้านน่ะห้วยขะยอง
เออเออเออใช่
บ้านกับบ้านห้อยปัง
จักแล้วตัวเองว่า
วัดประหัดนั่นแหละ
ท่านเขาไปแล้วบอกเขาแน่ว่าที่เลื่อนให้เขาก็เลื่อนว่ะ
ห้องตะกี้เพราะว่าบ้านน่ะนะเอาวันอันพระหัสวันศุกร์เพราะว่า บ่แล้วเขาอัน ไอ้โพไอ้จอนมาว่าว่าบ่ได้ว่าซะเขาเจ้าเฮ็ดสองมื้อได้ห้วยขะยอง
อืม
อันวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ว่าซะ
อืม
เฮาก็เลยเอาแต่วันศุกร์บ้าน บ้านน้องโนเคียนก็มาตั้งขึ้นอีกวัน ศุกร์เป็นตลาดแลงวันค้านเป็นตลาดเช้า
เอา
ก็สร้างมันไกลเฮาอยู่ดอกเฮาก็เอาแต่กลุ่มซุมบ้านเฮาเนาะ บ้าน อืม เอาเป็นวันศุกร์
ไปชื่ออัน ตัวกันดำนะตัวได้มันตอนน้อยก็หมุมเขาปากโลด แล้ว
บ่แอบ ค้าเป็นหยัง
ลูกตุ่มในตีน
โอ้ส่งก็สินส่งก็สอยเบิดเลย อ่ะสบายดีปะลุงเร็วๆสบายดีเด้อเอ้ยต้นพาน้องสบายดีเด้อ
สบายด
สบีายด
สบายดีเร็วๆจ้าเร็วๆจ้าจ้า
ีเบียร์พาสบายดีเร็ว ทุจ้า
เออ
ทุจ้าทุจ้า
จ้า
นานอ้ำน้อยเก่งอะไร
แอบยังบน
แอปเพนยังนะลูก
น้ำ
แอปทุจ้าทุจ้า อ้ำน้อยเก่ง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 
หัวตามกันแล้ว
เอาเอาหัวไปตำกันละบาท ไผมาไผมา ไผมา ไผมาไผมาไผมา
ใส่คิว เวีย เวีย เวีย
มาเลียปากให้เบิ่ง กินข้าวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอิ่มแล้วแหละ อิ่มละตอนนี้กิน ปลาเลย สมปลาพี่น้องแต่ว่าสะโบมาปิ้ง มื้อนี้เมื่อยพี่น้องเลย มื้อนี้ก็เตรียมการ เตรียมการเฮ็ดบุญน่ะ ห่อข้าว ห่อข้าวต้มข้าวตอก เตรียมเครื่องเฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำมื้อนี้พี่น้อง ก็เริ่มบ่ค่อยมีเวลา ถ่ายปานใดเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินส้มปลาสะโบแต่ก็สิกินยากแหน่น้อยหนึ่ง ส้มปลาแบบว่าสะโบมาปิ้งแต่มันเป็นหางมันแหละ แต่มันแซ่บสะโบก็เลยกิน มันเหนียว อิ่มพี่น้องเอ้ย ให้เวียกจนค่ำมื้อนี้ ช่วงนี้ก็สิยากสิเมื่อยเนี่ย เดี๋ยวก็ มื้ออื่นก็ตักบาตรให้น้ำ ขึ้นมากะ เตรียมห่อข้าวห่อน้ำนะพี่น้อง แล้วก็ ตอนเพลนะลงไปยายพี่น้องงวดนี่ยายกลางเว้นเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวประดับดินนี่ สิยายตอนกลางคืน แต่ข้าว สากนี่สิยายตอนกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าตา อืม เอียงถุงเงิน ถุงเงินถุงเงินถุงเงิน กลางพี่น้อง กลางหลายหลายปลากะ <coughs> กินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็เมื่อยบัด ก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุญขอบคุณสมองสุวรรณ สามารถรับเบิ่งรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี